ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของ capability ที่เคยเป็นที่ถกเถียงกันของ LLMs ครับว่าสรุปแล้วเนี่ย มันทำ planning หรือว่าทำ reasoning ได้จริงหรือเปล่าครับ ก็ต้องขอเปิดมาด้วยภาพนี้แล้วกันครับ ที่น่าจะคุ้นตามาพอสมควรครับ เพราะมันถูกใช้ในการอธิบาย success ของอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะต้องพึ่งพาบางสิ่งบางอย่างอย่างมาก ๆ เลยครับ อย่างเช่นใน context นี้นะ จะอธิบายถึงความสามารถในการให้เหตุผลหรือว่า reasoning ของเจ้าตัว LLM เนี่ยครับ หรือก็คือพวกโมเดลต่างๆ ที่เราใช้ผ่านตัวของ ChatGPT Claude หรือ Gemini เนี่ยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยครับมันเกิดจากความสามารถของการที่เราทำ prompting ผ่านเข้าไปเท่านั้นเลยนะครับ เพราะอะไรครับ คืออย่างนี้มันมีเหตุผลว่าเขาได้ลองมาทำพวกแบบ benchmark ในแง่ของ planning หรือว่า reasoning task ครับ ซึ่งเจ้าตัวโมเดลเก่งๆ เหล่านั้นนี่ครับทำได้อยู่ที่ประมาณ 30%เองของ accuracy ครับ แล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือว่าเขาได้ลองเปลี่ยนชื่อต่างๆ ไปอย่างเช่นชื่อ tools หรือว่า action ต่างๆ สมมตินะครับ บอกว่า action เนี้ยควรจะเป็น web scraping เขาเปลี่ยนชื่อเนี้ยว่าเป็น PakapongZa แทนคำถามคือการเปลี่ยนชื่อ action แบบนี้ไปครับ ปรากฏว่า performance drop ลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นข้อสรุปที่ว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ จริง ๆ แล้วเนี่ย เจ้าตัวของ LLM ต่างๆ เนี่ยครับ มันอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการทำ planning หรือว่า reasoning ได้เลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันทำได้นะครับ มันทำได้ผ่านการที่ว่ามันไปเรียนรู้ context ต่างๆ มามากมายเลย ตอนที่มันถูก train มาในตอนแรกสุดนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไปอาศัยพวกแบบ pattern ต่างๆ ที่มันไปคุ้นหูคุ้นตาอะไรของมันประมาณเนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้ทำได้จริง เพียงแต่ว่ามันไปดึงเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาได้เท่านั้นเอง ซึ่งเขาเรียกเหตุการณ์นี้ครับว่าเป็นการทำ approximate retrieval แทน มันก็เลยกลายเป็นว่าอย่างนี้ครับ คือมันดูเหมือนว่ามันจะทำพวกแบบ planning หรือว่า reasoning ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ มันแค่ไปดึงเอา context ที่มันใกล้เคียงกันมา หรือก็คือทำ approximate retrieval นั่นเองครับจนเหล่า researcher ในวงการนี่ครับก็ได้ข้อสรุปแล้วล่ะครับว่า LLMs เหล่านี้มัน plan ไม่ได้นะ แล้วก็ reasoning เนี่ยอย่าหวังเลยละกัน เพราะว่าความสามารถอันโดดเด่นต่างๆ ที่เกิดขึ้นผ่าน LLM ตัวเนี้ยครับ มันเกิดจากการที่ว่า เฮ้ย ถ้างั้นเราลองมา fine tune หรือว่าลอง train โมเดลโดยที่ว่าเราใส่ task พวกแบบ planning แล้วก็ reasoning เข้าไปได้ไหม แบบใส่ไปเยอะๆเลย เพื่อให้ LLM ตอนใช้งานจริงนะครับ มันมี knowledge ที่มันใกล้เคียงมากพอให้มันไปดึงได้ผ่านตัวของ approximate retrieval เหมือนเดิมครับ หรือก็คือว่าพยายามเติมของไปให้มันมากเพียงพอจนว่าเราถามอะไรไปในบริบทที่มันใกล้เคียงกับการที่ว่ามันต้อง plan นะ มันต้อง reason นะ มันก็เลยทำให้เจ้าตัว LLM ต่างๆนี่ครับพอจะมี material มาตอบเราได้ประมาณเนี้ยครับ แล้วมันก็เลยดูเหมือนว่าเอ้ยมันก็ยังตอบได้เหมือนเดิมนี่นาอะไรเงี้ยครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยครับเราเพิ่มองค์ความรู้หรือความสามารถใน planning แล้วก็ reasoning เข้าไปให้มันเอง แล้วทำให้มันดูเหมือนว่ามันจะทำได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามาในทางที่ประหยัดกว่านั้นก็คือเฮ้ยเราอาจจะไม่สามารถสร้างโมเดลได้เอง แล้วก็มา fine tune เพิ่มได้นะครับ เราจะทำ prompt ก็ได้ครับ แบบใส่ hint ใส่ guideline เข้าไปผ่านพวกแบบ chain of thought ดีไหมนะครับ เพราะต้องบอกงี้ครับ คือถึงแม้ว่าเจ้าตัวของ LLM ต่างๆ เนี่ย มันเหมือนว่ามันจะ fake ว่ามัน plan ได้ทำ reason ได้ แต่ข้อดีจริงๆของ LLMs พวกเนี้ยครับคือมันเรียนรู้องค์ความรู้มาเยอะมากๆเลยครับทำให้มันไปต่อยอดจาก prompt ที่เราใส่เข้าไปได้นะครับ หมายความว่าอย่างนี้คือเหมือนกับว่าเราแค่ไกด์มันให้ดีพอหรือว่าบอกมันว่าทำ plan ประมาณนี้นะ มันก็พอจะไปทำ plan หรือว่า reason ต่อยอดไปได้อีกนิดนึง เหมือนแบบจับแพะชนแกะมาหย่ำๆให้เรานะครับ แต่ประเด็นคือด้วยความที่มันมีเหมือนกับว่ามันอ่านมาเยอะ มันดูมาเยอะอะไรอย่างงี้ครับคำพูดของมันว่า response ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยดูน่าเชื่อถือ และดูเหมือนมีความรู้ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นใน way ประมาณนั้นแทน แล้วคำถามคืออย่างนี้ครับ คือว่าการที่มันไม่มีความสามารถในการทำ planning หรือว่า reasoning ใด ๆ ได้เลยเนี่ย แล้วในพวกแบบ agentic workflow ตรงเนี้ยมันจะแตกได้ไหม เพราะว่าอย่าลืมนะครับ step แรก ๆ ของใน workflow ตัวเนี้ยมันต้องมีการทำ planning ก่อนที่เราจะแจกงานให้กับ agent แต่ละตัวอยู่ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคำตอบมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้ครับว่ามันอาจจะแตกก็ได้ แต่มันก็พอที่จะช่วยให้มันพอจะไปรอดได้อยู่ โดยการทำ prompt ให้ดีขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยการที่เราจะพึ่งพา prompting technique อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่พอครับ มันก็เลยมีคนมาเสนอบอกว่า ถ้าเกิดเราทำพวกแบบ evaluator มาตรงนี้เพิ่มแทนด้วยได้ไหม แทนที่ว่า query เข้ามาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาเข้า planner เนอะเพื่อแบบ generate plan ต่างๆ เนี่ย ก่อนที่เราจะเอา plan ที่ generate ออกมาได้นะครับ มา execute เลยเนี่ย มา evaluate ตรงนี้ก่อนได้ไหมว่า plan ที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน make sense หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นนะครับ บางทีเจ้าตัวของ LLM ที่เป็น planner ตัวเนี้ยมันอาจจะ generate plan ที่ไม่สามารถทำได้จริง หรือว่า plan ที่มี step ย่อยๆเนี่ยเยอะเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเอาตัวแก้มาไหมมาทำ evaluator ตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะส่งของต่างๆเนี่ยเข้า executor แล้ว executor ตรงเนี้ยก็ค่อยแจกงานให้กับ tool หรือว่า agent ต่างๆ เข้าไปนะครับ ก่อนที่เสร็จแล้วเนี่ยก็คือส่งของออกไปให้กับ user ประมาณนี้ครับเพราะจะบอกว่าไงดีครับ คือเหมือนกับว่า LLM ตัวเนี้ยเราอาจจะคิดว่ามันเหมือนคนสักคนหนึ่งก็ได้ที่มันอ่านหนังสือมาเยอะมากๆเลยครับ ถึงแม้มันจะแบบ plan ไม่ได้ reason ไม่ได้ แต่เราก็สามารถใช้ประโยชน์จาก approximate retrieval ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย agentic workflow มันรอไม่ได้ครับ ยังไงมันก็ต้องมาครับนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเราจะต่อต้านมันไม่ได้ครับ ก็เลยต้องเข้าร่วมมันเลยละกัน ก็หาทางเข้าร่วมมันสักหน่อยละกันนะฮะตัวนี้มากกว่านั้นก็มีpaper หนึ่งมาครับ บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย LLM เนี่ยมันก็สามารถให้เหตุผลแล้วก็ทำ planning อะไรต่างๆ ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นในรูปนี้ครับ คือว่าเขาออกแบบมาในลักษณะที่เป็นเหมือน question answering ครับ ที่บอกว่ามีประมาณนี้นะ ให้ลองตอบมาซิว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ยัดเข้าไปในให้โมเดลตอบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะเขาบอกว่าขอไปแก้ในตัวของ decoding layer สักเล็กน้อยครับ แทนที่ว่าเราบอกว่าเราจะเอาตัวที่เหมือนแบบที่มีความน่าจะเป็นสูงสุดเอาแค่ตัวเดียวเท่านั้นพอครับ แต่ปรากฏว่าใน paper เนี่ยครับบอกว่าไม่เอาแล้วอย่างนั้นขอมาดู top k ละกัน ซึ่ง k ในภาพนี้อาจจะเป็น k เท่ากับ 5 นะครับ แล้วลองดูในแต่ละ path ครับเขาเรียกว่าเป็น chain of thought path นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคำตอบใน top 1เนี่ยครับมันอาจจะตอบไม่ได้ในทันทีเลยบอกว่า 5 Apple ที่เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ แล้วประเด็นคืออาจจะถูกอาจจะผิดไม่รู้นะครับ แต่มันตอบไปแล้วแหละนะครับ แล้วลองมาดูในอีก path หนึ่งครับเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดมัน start ด้วย I ครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้มัน continue ต่อแบบ greedy decoding เหมือนเดิมเลยนะ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยขอให้มันมีหลาย ๆ ตัวเลือกหน่อยละกันครับ ตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าด้วยการที่มัน relax ไอ้ตัวเนี้ยใน step แรกสุดนะครับ ลองดูหลาย ๆ variation ในตอนแรกแล้วครับ ก็พบว่ามันพอจะมีความเป็นไปได้ว่า เฮ้ย เจ้าตัวของ LLM ตัวเนี้ยมันพอจะให้เหตุผลอะไรต่างๆ ขึ้นมาได้ ก่อนที่มันจะตอบคำถามในตอนสุดท้ายได้เหมือนกันนะครับมันเลยกลายเป็นที่มาว่าเฮ้ยแบบหนึ่งจังหวะเนี้ยเจ้าตัวของโมเดลอ่ะมันทำ reasoning อยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะ แล้วเขาก็ลองนำไอเดียตัวเนี้ยครับ ไป apply กับ 2 benchmark หลักๆ ครับ ก็คือตัวของ GSM 8K หรือก็คือตัวของพวก math problem ต่างๆ นี่แหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ year parity หมายความว่าดูว่าอย่างเช่นนิโคลัสเคจนะครับเกิดที่ปีนั้นนะแล้วถามว่าปีนั้นเนี่ยมันเป็นปีที่เป็นเลขคู่หรือเลขคี่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้ reasoning ต่างๆ นานาประมาณนี้ ซึ่งบอกว่า K เป็นอย่างไรบ้างประมาณนี้ครับ จนแบบเอออาจจะตอบถูกตอบผิดนะครับ แล้วไอ้ตัวเลขข้างหลังนะครับก็คือเป็นตัวเลขวัดระดับ confidence ครับว่าถ้าเกิดเลขเยอะเนี่ยก็คือน่าเชื่อถือประมาณนั้นนะครับ แล้วมาดูกันครับ ตัวนี้มันเหมือนมีกราฟอยู่ด้านล่างนะครับเขาบอกว่าก่อนไปกราฟแล้วกัน ตัวนี้ครับ จากแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็น greedy ปกติทั่วไปเนี่ย performance อยู่ที่ประมาณ 44%สำหรับพวกแบบโจทย์ของเกี่ยวกับ math นะครับ แล้วเกิดเป็นพวกแบบ year parity เนี่ยก็อยู่ที่ 57%นะครับ ตัวเลขเหล่านี้ก็คือแบบเออมาตรฐานเนอะแต่ประเด็นคือถ้าเกิดเรามาใช้พวกแบบ decoding แบบเนี้ยครับ ก็คือวิธีการที่มันแบบ generate มาหลาย ๆ path เลยนะครับ ปรากฏว่า performance เด้งไปที่ 72 ครับสำหรับพวก math นะครับ จาก 14 มาเป็น 72 เลย แล้วก็ year parity เนี่ยจาก 57 ไปที่ 95 เลยครับ โห ตัวเลขปาฏิหาริย์มากครับนะฮะ ซึ่งเกิดเราลองมาจำกัดสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ผ่านตัวของ Mistral 7 billion หรือว่า PaLM 2L นะครับ จาก 9-10%ในตอนแรกนะครับ อันนี้สำหรับตัวของ Math Problem นะครับ ไปถึง 25%ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของ PaLM 2 ตัวนี้จาก 34%ไปที่ 63%ได้เลยเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่า performance พุ่งกันอย่างฉูดฉาดเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นการขยายความว่าแต่ละ step ที่เกิดขึ้นในของ Chain of Thought Decoder เนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ ก็ generate มาหลาย ๆ path นะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือมาใส่กันยับๆนะครับตัวนี้ ซึ่งก็พบว่าทำแบบเนี้ยมันพอที่จะเห็นได้ว่าการที่ตัวของ LLMs เนี่ยจะ generate คำตอบออกมานะครับ มันเหมือนกับว่ามัน generate ตัวของเหตุผลมาด้วยนะครับ ประมาณนั้นก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยแหละ อันเนี้ย LLMs เนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่นะครับ อันนี้เป็นกราฟอีกตัวหนึ่งครับ ที่แสดงให้เห็นว่าการที่เราเปลี่ยนตัวของ decoding layer ตรงนี้ให้เป็น chain of thought นะครับ มัน boost performance มันได้ขนาดไหนกันเชียวนะครับ มีอีก benchmark หนึ่งอยู่ตรงกลางด้วยครับตัวนี้ ก็ว่าโอ้โหสีสันนี่คือแบบแท่งแดงๆ นี่มันจะสูงไปไหนนะครับตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบเพื่อมาตอกย้ำครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เรา vary ตัวของ size ของ model family ตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ก็พบว่าเออมันก็ แบบเนี้ยอันเนี้ยก็เลยไม่แน่ใจแล้วครับว่าภาพที่เห็นตอนนี้สรุปแล้วเนี่ยว่า LLMs มันสามารถให้เหตุผลได้จริงหรือเปล่า หรือแท้ที่จริงแล้วทั้งหมดของ paper ตัวเนี้ยครับ มันถูกทำผ่านตัวของ approximate retrieval เหมือนเดิมเช่นกันนะครับ ไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงครับว่าสรุปแล้วเนี่ยโมเดลเนี่ยมันให้เหตุผลได้เองไหม หรือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทุกอย่างที่มันทำนะครับ มันก็ทำผ่านตัวของ approximate retrieval เหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับตัวนี้ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ Agentic Workflow Era ครับ สวัสดีครับ